นักเรียนโรงเรียนบ้านเขาฝาชีขอประกาศเจตนารมณ์ตามข้อคิดเห็นสภานักเรียนระดับประเทศประจำปี 2563 ดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 การส่งเสริมให้เด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก
การส่งเสริมให้เด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก
ข้อที่ 2
ข้อที่ 2
การส่งเสริมการมีจิตอาสา
การส่งเสริมการมีจิตอาสา
เพื่อสร้างสังคมแห่งความสุข
เพื่อสร้างสังคมแห่งความสุข
ข้อที่ 3
ข้อที่ 3
การส่งเสริมให้เด็กไทย
การส่งเสริมให้เด็กไทย
รู้ทันก่อนแบ่งปันข่าวปลอม
รู้ทันก่อนแบ่งปันข่าวปลอม
ข้อที่ 4
ข้อที่ 4
การส่งเสริมแนวทาง
การส่งเสริมแนวทาง
ป้องกันความรุนแรงจากการบูลลี่
ป้องกันความรุนแรงจากการบูลลี่
มารวมใจเลิกใช้ถุงพลาสติก เพราะพลาสติกที่ไร้ประโยชน์มีโทษมากมาย ทั้งเรื่องอากาศเรื่องสิ่งแวดล้อมกระทบเสียหาย มีแต่ทำลายลดเลิกได้ไหมคิดดูให้ดี ลดละเลิกใช้ถุงพลาสติก เพราะพลาสติกเหลือใช้ทุกวันกันทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเผาจะฝังจะกลบกันทุกวิธี อีกกี่ร้อยปีพลาสติกตัวดีจะย่อยสลาย ที่โลกเราร้อนเพราะมีต้นเหตุเรารู้ไหม คาร์บอนไดออกไซด์จากพลาสติกแผดเผาทุกที่ ฉันบรรยากาศของโลกแปรปรวนทุกวันนี้ ต้องลดละเลิกกันเสียที เพื่อโลกใบนี้สดใสสวยงาม ถุงผ้าดีไหมเรานำมาใช้แทนพลาสติก กุกกุกกิกกิกใส่ของจุกจิกดูเท่ถูกใจ ช่วยลดโลกร้อนอาจได้ของแถมจากผู้ค้าขายช่วยเราประหยัดแล้วยังช่วยไทยเราต้องเลิกใช้ถุงพลาสติก มารวมใจเลิกใช้ถุงพลาสติก เพราะพลาสติกที่ไร้ประโยชน์มีโทษมากมาย ทั้งเรื่องอากาศเรื่องสิ่งแวดล้อมกระทบเสียหาย มีแต่ทำลายลดเลิกได้ไหมคิดดูให้ดี ลดละเลิกใช้ถุงพลาสติก เพราะพลาสติกเหลือใช้ทุกวันกันทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเผาจะฝังจะกลบกันทุกวิธี อีกกี่ร้อยปีพลาสติกตัวดีจะย่อยสลาย ที่โลกเราร้อนเพราะมีต้นเหตุเรารู้ไหม คาร์บอนไดออกไซด์จากพลาสติกแผดเผาทุกที่ ฉันบรรยากาศของโลกแปรปรวนทุกวันนี้ ต้องลดละเลิกกันเสียที เพื่อโลกใบนี้สดใสสวยงาม ถุงผ้าดีไหมเรานำมาใช้แทนพลาสติก กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กใส่ของจุกจิกดูเท่ถูกใจ ช่วยลดโลกร้อนอาจได้ของแถมจากผู้ค้าขาย ช่วยเราประหยัดแล้วยังช่วยไทย เราต้องเลิกใช้ถุงพลาสติก มาร่วมใจเลิกใช้ถุงพลาสติก เพราะพลาสติกที่ไร้ประโยชน์มีโทษมากมาย ทั้งเรื่องอากาศเรื่องสิ่งแวดล้อมกระทบเสียหาย มีแต่ทำลาย ลดเลิกได้ไหมคิดดูให้ดี ลดละเลิกใช้ถุงพลาสติก เพราะพลาสติกเหลือใช้ทุกวันกันทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเผาจะฝังจะกลบกันทุกวิธี อีกกี่ร้อยปีพลาสติกตัวดีจะย่อยสลาย